ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รายการสถานการณ์น้ำรายงานสถานการณ์น้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็น ปั๊มบางจากนะครับปั๊มบางจาก ที่ข้ามมาจากอำเภอสตึกนะครับข้ามมาจากอำเภอสตึก ปั๊มบางจากจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้มวลน้ำ ได้ไหลลงสะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ได้ไหลลงสะพาน ตรงนี้นะครับ มวลน้ำทั้งหมดได้ไหลลงสะพานตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเห็น นะครับ น้ำไหลลงสะพานนะครับ แล้วก็มี ปรากฏว่าสะพานชำรุดนะครับสะพานชำรุดนะครับท่านผู้ชม น้ำไหลแรงทีเดียวนะฮะ แล้วก็สะพานได้ชำรุด ตรงปากสะพานนะครับ ตรงปากสะพานนะครับเจ้าหน้าที่ได้ปิดการจราจร ฝั่งนู้นนะครับฝั่งไกลๆนู้นนะฮะท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ได้ปิดการจราจร เพื่อให้รถวิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับวิ่งอีกด้านหนึ่งสวนเลนนะครับเพื่อจะไปทางพาดนะครับไปอำเภอชุมพลบุรีไปพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม น้ำจะไหล ข้ามตรงฝั่งกลับรถนะฮะท่านผู้ชมผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่นะสะพาน ข้าม น้ำข้ามนะครับสะพาน ชำรุดนะครับตรงนี้เส้นทางลาดยางที่จะข้ามมาจาก อำเภอสตึกนะครับอำเภอสตึก มาฝั่งสุรินทร์นะครับมาฝั่งชุมพลบุรี มาฝั่งสี่แยกทางพาดนะครับสะพานชำรุด นะครับถนนชำรุดนะครับตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นมวลน้ำไหล นะครับน้ำ ที่ลงมาจากพิมายนะครับ มาจากแคนดงมาจากคูเมืองนะครับไหลลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำให้สะพานตรงนี้ชำรุดนะครับสะพานชำรุด ถนนชำรุดตรงคอหัวสะพานนะครับท่านผู้ชม นะฮะ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจร ด้านบนนู่นนะครับเพื่อให้รถไปวิ่งอีกทางหนึ่ง นะครับไปวิ่งอีกทางหนึ่งนะครับสวนเลน นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็มี ที่ท่า จะซุดนิดหน่อยนะครับจะซุด รู้สึกได้นะครับรู้สึกได้สำหรับตรงนี้นะครับแต่ก็ยังรถสัญจร ไปได้อยู่นะครับไปได้อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ รายงานสถานการณ์นะครับของถนนเส้นบุรีรัมย์สตึก ที่จะมุ่งหน้าไปสารคามนะครับ ตรงนี้ ถนนชำรุดนะครับถนนชำรุดเจ้าหน้าที่ได้ นำกรวยไปตั้งตรงจุดกลับรถเพื่อจะเบี่ยงรถให้ไปวิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะได้เดินทางได้นะครับเดินทางสะดวกนะครับ นี่ครับรายงานสถานการณ์ มวลน้ำที่ไหลทะลักลงมาจากพิมายนะครับจากแคนดงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ โดยทั่วกันนะครับตรงนี้สะพานนะครับน้ำไหลแรงทีเดียวนะท่านผู้ชม น้ำไหลแรงทีเดียวนะครับ และทำให้คอสะพาน ตรงนี้นะครับชำรุดนะครับ ท่านใดที่จะ วิ่งเส้นทางนี้นะครับ ถ้ามีเส้นทางอื่นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ยังพอสัญจรได้นะครับท่านผู้ชม สัญจรได้นะครับ ก็ยังพอสัญจร ได้สวนเลนกันอยู่นะครับเพราะว่าน้ำ ตรงกลับรถน้ำไหลหลากข้ามถนนนะครับ สะพานตรงนี้ก็ไม่รู้จะ เป็นยังไงต่อไปนะครับ นี่นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ น้ำผุดขึ้นมานิดๆนะครับผุดขึ้นมานิดๆแต่ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ถนนชำรุดแล้วครับคอสะพาน ตรงนี้นะครับยุบตัวลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ เป็นการรายงานสถานการณ์ ให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะครับโดย ผมยอดแข่งขันทีมข่าวสุรินทร์นิววันนี้ ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับผม สวัสดีครับ